วันนี้เราจะมาแปลเพลงประกอบอนิเมะเรื่อง Dr. Stone ซีซั่น2กับเพลง Sangenshoku หรือที่แปลว่า Primary Colors ของวง PELICAN FANCLUB ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ถ้าใครฟังช่วงนี้อาจจะคิดว่ารายการนี้เป็นรายการแปลเพลงญี่ปุ่นไปแล้ว ที่จริงก็ใช่เฉพาะอาทิตย์นี้แหละ เดี๋ยวพอพ้นอาทิตย์นี้จะขอพักแล้วเหนื่อยมากเลย <laughs> ใช้พลังงานสูงมากทุกวันในการแปล เอาละครับ วันนี้ตั้งใจเลือกเพลงที่ออกมานานและตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนู่นเลย แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงประกอบอนิเมะที่กำลังจะออกอากาศในฤดูนี้ก็คือเรื่อง Dr. Stone ซีซั่น2ครับ คาดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้จักแน่ๆ เพราะว่าเรื่องนี้ที่ญี่ปุ่นก็เรตติ้งดีมาก ทำให้เด็กๆที่ญี่ปุ่นหลายคนรู้สึกปลาบปลื้มตื่นตาตื่นใจกับพลังของวิทยาศาสตร์ครับ ไม่งั้นเขาก็คงไม่เอามาออกซีซั่น2ต่อเนาะ แล้วเพลงเปิดของซีซั่น2นี้ก็คือเพลง Sangenshoku หรือแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า Primary Colors ถ้าแปลภาษา Thai ก็คือแม่สีทั้ง3นั่นเองครับ ของวง PELICAN FANCLUB แม่สีนี้มีความหมายยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วเพลงนี้ก็สามารถรับฟังได้ทางบริการเพลงออนไลน์ทั้งหลาย แล้วก็ทาง YouTube ช่อง PELICAN FANCLUB Official ครับ สำหรับตัวผมนั้นได้ดูเรื่องนี้ในซีซั่นแรกแต่ก็ยังไม่จบ แล้วก็ยังดองเอาไว้อยู่ ตัวเนื้อหาเพลงผมก็รู้สึกว่าตรงกับบุคลิกของตัวละครเอกในอนิเมะมากๆครับ ที่ตั้งใจที่จะใช้วิทยาศาสตร์ ทำการทดลองต่างๆ ค้นคว้า แล้วก็ลงมือทำไปเรื่อยๆ เพื่อสร้างอนาคตของตัวเองด้วยมือของตัวเองครับ เนื้อเพลงในตอนนี้ก็ได้มาจาก lyricalnonsense.com ครับ มาเริ่มกันที่ verse 1 กันเลยครับ空の色はどうして青く見えるのだろうか空の色はどうして青く見えるのだろうかทำไมท้องฟ้าถึงมองเห็นเป็นสีฟ้านะ記憶は黄色く焼けてしまうのだろうか記憶は黄色く焼けてしまうのだろうかทำไมความทรงจำถึงเลือนลางเป็นสีเหลืองล่ะ青い日々はまるで燃えるような激しさ青い日々はまるで燃えるような激しさช่วงเวลาที่เป็นสีน้ำเงินนั้นมันร้อนแรงเหมือนกับไฟที่กำลังเผาไหม้เลย黄色い声上げて生まれた記憶の静けさ黄色い声上げて生まれた記憶の静けさความสงบของความทรงจำเกิดขึ้นมา มันก็ส่งเสียงร้องออกมาเป็นสีเหลือง ตรงนี้คิดว่าต้องใช้จินตนาการสูงนิดนึง ซึ่งผมสูงไม่ถึงตอนนี้ แต่ว่าท่อนสองท่อนแรกพอจะเข้าใจว่าทำไมท้องฟ้าเป็นสีฟ้าทำไมถึงความทรงจำเลือนลางเป็นสีเหลืองเหมือนแบบเวลาเราดูภาพยนตร์แล้วจะมีเวลาเขาย้อนความทรงจำก็จะแบบ มีอะไรสีออกโทนพาสเทลขึ้นมาเป็นสีเหลืองๆแบบภาพเก่าๆฟิล์มเก่าๆอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นการปูพื้นเรื่องถึงความสงสัยใคร่รู้ความอยากรู้อยากเห็นของตัวเอกในเรื่อง Dr. Stone ใช่ไหมที่เขาแบบชอบวิทยาศาสตร์มากแล้วก็ชอบช่างสังเกตก็จะตั้งคำถามสิ่งนู้นสิ่งนี้ไปตลอดเวลา แล้วหลังจากนั้นช่วงเวลาที่เป็นสีน้ำเงินมันร้อนแรงเหมือนกับไฟกำลังเผาไหม้ ก็น่าจะหมายถึงช่วงเวลาที่เขาทำการทดลองเยอะแยะมากมายไปหมดเลยก็รู้สึกว่า มัน มีแรงบันดาลใจทำได้เรื่อยๆเหมือนกับมีไฟอยู่เรื่อยๆเลย แต่ว่าคำว่าความสงบของความทรงจำที่เกิดขึ้นมามันส่งเสียงร้องเป็นสีเหลืองอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆ มาดูท่อนต่อไปครับ ปรีคอรัสที่1ครับ青と黄色が混ざり合ってできた緑には花を青と黄色が混ざり合ってできた緑には花をพอสีน้ำเงินผสมกับสีเหลืองแล้วได้ออกมาเป็นสีเขียวให้แก่ดอกไม้花には水を僕には夢を花には水を僕には夢をให้น้ำแก่ดอกไม้ให้ความฝันกับผม ในท่อนพรีคอรัสหนึ่งนี้ก็บอกถึงสีว่าพอสีน้ำเงินกับสีเหลืองมันผสมกันก็จะได้สีเขียวนะแล้วก็เอาไปให้ดอกไม้ซะ แล้วเวลาเราให้ดอกไม้ก็จะให้น้ำแต่ว่าถ้าจะให้อะไรผมเนี่ยให้ความฝันมานะ ต่อไปท่อนคอรัสที่1ครับ ゼロに足して今をかけてゼロに足して今をかけてบวกกับศูนย์เสี่ยงชีวิตตอนนี้流れる赤い血のよう流れる赤い血のようเหมือนกับเลือดสีแดงที่กำลังไหลริน線を引いて殻を割って咲いた花の模様線を引いて殻を割って咲いた花の模様วาดเส้นขึ้นมากระเทาะเปลือกออกมา รูปแบบของดอกไม้บานつなげて意識筆を持ってつなげて意識筆を持ってเชื่อมต่อกับสติ ถือปากกาเอาไว้ในมือแต่ว่าถ้าแปลตามตัวจะแปลว่าถือพู่กันเอาไว้ในมือ取り戻していく命取り戻していく命แล้วเอาชีวิตกลับคืนมา目に見えないルールへ今行こう目に見えないルールへ今行こうไปยังที่ที่ไม่สามารถมองเห็นกฎเกณฑ์ได้ตอนนี้เลย イコールを探しに行くイコールを探していくออกไปตามหาสมการกัน คำว่า equal equal มาจากภาษาอังกฤษคำว่า equal ที่แปลว่าเท่ากับครับ แต่ผมคิดว่าในที่นี้เขาน่าจะเป็นคำสัญลักษณ์ที่สื่อถึง สมการคณิตศาสตร์แล้วถ้าเป็นสมการคณิตศาสตร์ในทางฟิสิกส์ก็จะถือว่าสมการคณิตศาสตร์นั้นคือแบบจำลองของธรรมชาติครับ ก็คือ แบบจำลองสิ่งความจริงธรรมชาติทั้งหลายในโลกนี้ก็เหมือนกับออกไปตามหาความจริงกัน ลึกล้ำลึกล้ำเนาะ นี่เรียนสายวิทย์ไงเลยเข้าใจ <laughs> มาดูท่อนคอรัสหนึ่งกันนิดนึงครับ บวกกับศูนย์เสี่ยงชีวิตตอนนี้ให้เหมือนกับเลือดสีแดงที่กำลังไหลริน ก็เหมือนกับว่าทำอะไรก็ทำเต็มที่ไปเลยแม้จะแบบเริ่มจากศูนย์แต่ก็ทำเต็มที่ ให้เหมือนกับเรากำลังเสียเลือดเสียเนื้อก็คือแบบ ถ้าไม่ work ก็ตายซะอย่างนี้ วาดเส้นขึ้นมากระเทาะเปลือกออกมารูปแบบของดอกไม้บาน อันนี้น่าจะหมายถึงว่า ให้ทำอะไรสักอย่างแล้วจะมีบางอย่างที่ดีขึ้นมา ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมาเฉลยในท่อนหลังๆ เชื่อมต่อกับสติ อันนี้น่าจะหมายถึงว่ามีสติเอาไว้ แล้วก็ถือปากกาแล้วเอาชีวิตกลับคืนมา ก็เหมือนกับว่าถือปากกาใช่ไหม คือเหมือนกับเวลาเราแก้สมการก็จะใช้ปากกาหรือว่าพู่กัน <laughs> ใช้พู่กันแก้สมการ ตลกไปนิดนึง ใช้ปากกาเขียนแก้สมการออกมา แล้วก็ต้องใช้สติด้วยใช่ไหม เพื่อที่จะเอาชีวิตกลับคืนมา ในที่นี้น่าจะหมายถึงว่าช่วยคนที่กลายเป็นหินทั้งหลายในอนิเมะครับ แล้วก็ไปยังที่ที่ไม่สามารถมองเห็นกฎเกณฑ์ได้กันเถอะ ออกไปตามหาสมการหรือว่าความจริงกัน ในเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าตอนนี้มีคนอยู่สองฝ่ายที่เขากำลังพยายามสร้างกฎเกณฑ์ของตัวเองขึ้นมา เพราะฉะนั้นก็รีบออกไปช่วยผู้คนทั้งหลายในเรื่อง <laughs> แล้วก็รีบๆทำก่อนที่กฎเกณฑ์มันจะออกมาชัดเจนนะ โอเค ต่อไปดูท่อน verse 2กันครับ青い空に糸のような雲が動いて青い空に糸のような雲が動いてในท้องฟ้าสีฟ้านั้นก้อนเมฆที่รูปร่างเหมือนกับเส้นด้ายกำลังเคลื่อนไหวอยู่黄色い声上げて生まれた思いが静かに黄色い声上げて生まれた思いが静かにความรู้สึกที่เกิดจากสีเหลืองที่ส่งเสียงร้องก็สงบลง ท่อนนี้เขาบอกว่าท้องฟ้า นั้นมีเมฆที่รูปร่างเหมือนเส้นด้ายเคลื่อนไหวอยู่ ความรู้สึกที่เกิดจากสีเหลืองที่ส่งเสียงร้องก็สงบลง ผมไม่เข้าใจ <laughs> ขอไม่วิเคราะห์ตรงนี้ ไม่เข้าใจจริงๆ ต่อไปท่อนพรีคอรัส2ครับ อิโตโตชิโซกะคารามิอัตเต อิโตโตชิโซกะคารามิอัตเต ความตั้งใจกับความคิดประสานกัน できた意志には日々をできた意志には日々をให้จุดประสงค์ในแต่ละวัน 日々には意味を日々には意味をทำให้เกิดความหมายในแต่ละวัน僕に赤い血を僕に赤い血をให้เลือดสีแดงแก่ผม ในท่อนพรีคอรัส2นี้ก็เป็นการเล่าถึง นิสัยของตัวเอกในเรื่อง Dr. Stone ครับ เขามีความตั้งใจกับความคิดเอามารวมกันแล้วก็เลยได้เป็นจุดประสงค์หรือว่าสิ่งที่ต้องการที่จะทำให้ได้ในแต่ละวัน ทำให้แต่ละวันนี้เกิดความหมายขึ้นมา เหมือนกับได้มีชีวิตของตัวเองขึ้นมาครับ ก็คือเหมือนกับให้เลือดสีแดงกับผมนั่นเอง ต่อไปคอรัสที่2ครับ今満たして今にかけて今満たして今にかけてเติมเต็มปัจจุบัน เสี่ยงชีวิตตอนนี้流した涙のよう流した涙のようให้คุ้มกับน้ำตาที่เสียไปその手引いて今変わってその手引いて今変わってลงมือทำเปลี่ยนแปลงปัจจุบัน咲いた夢の模様咲いた夢の模様คือรูปแบบของความฝันที่เบ่งบานつなげて意識筆を持ってつなげて意識筆を持ってเชื่อมต่อกับสติถือปากกาไว้ในมือ取り戻していく命取り戻していく命เอาชีวิตกลับคืนมา目に見えないルールへ今行こう目に見えないルールへ今行こうไปอย่างที่ที่ไม่สามารถมองเห็นกฎเกณฑ์ได้กันเถอะイコールを探しに行くイコールを探しに行くออกไปตามหาสมการกันเถอะ คอรัสที่2นี้เขาก็บอกว่าให้ใช้ชีวิตให้เต็มที่เสี่ยงชีวิตไปเลยให้มันคุ้มกับน้ำตาที่เสียไป แล้วการลงมือทำแล้วก็เปลี่ยนแปลงปัจจุบันเนี่ยก็คือรูปแบบความฝันที่เบ่งบานผมชอบท่อนนี้มากเลยนะโซโนเทฮิเตอิมะคาวะเตไซตาโยเมโนโยโมโย คือการลงมือทำแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองในตอนนี้เนี่ยมันเป็นวิถีทางในการทำให้ความฝันของเราเป็นจริงขึ้นมานั่นเองครับนะ ต่อไป ก็เหมือนกับท่อนคอรัสก่อนหน้านี้ก็คือ มีสติถือปากกาไว้ในมือแล้วเอาชีวิตกลับคืนมาไปอย่างที่ที่ไม่สามารถมองเห็นกฎเกณฑ์ได้กันเถอะแล้วก็ออกไปตามหาความจริงกันครับ ต่อไปท่อนบริดจ์ครับอันนี้จะเป็นเรื่องจินตนาการหมดเลยเพราะว่าจะมีคำว่าโซโซในทุกๆประโยคเลยครับ เรามาดูกันมีอะไรเกี่ยวกับจินตนาการบ้าง想像をしていた位置から見える景色想像をしていた位置から見える景色ภาพทิวทัศน์ที่มองเห็นจากจุดที่ผมได้จินตนาการเอาไว้想像をしていた位置を手にしたとき想像をしていた位置を手にしたときช่วงเวลาที่ผมจินตนาการว่าถือเลขหนึ่งเอาไว้ในมือ想像をしていたよりはるかに超えていた想像をしていた時よりはるかに超えていたทุกสิ่งทุกอย่างได้กลายเป็นมากกว่าที่ผมจินตนาการเอาไว้想像をしていたたどり着いたこの位置で想像をしていたたどり着いたこの位置でได้มาถึงจุดที่เราจินตนาการเอาไว้แล้ว ในท่อนนี้คิดว่าน่าจะได้คำศัพท์คำหนึ่งเลยคือคำว่าโซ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 แปลว่าจินตนาการครับวิธีใช้ก็คือใช้โซโซโอซึรุโซโซโอซึรุ แล้วในทุกประโยคเลยเขาจะใช้คำว่าโซโซชิเตอิตะ โซโซชิเตอิตะ แปลว่าสิ่งเอ้ยไม่ใช่สิ่งแปลว่าจินตนาการเอาไว้ตั้งแต่เมื่อในอดีตเลยจนถึงตอนนี้ประมาณนั้นครับ มาเริ่มกันว่ามีจินตนาการเกี่ยวกับอะไรบ้างเขาบอกว่าเขาได้จินตนาการภาพทิวทัศน์ที่เขามองเห็นจากจุดที่อยู่ในปัจจุบัน แล้วก็เคยจินตนาการเอาไว้ว่ามีเลขหนึ่งอยู่ในมืออันนี้ผมว่ามันมีความหมายคือมันลิงก์กับ คำว่าศูนย์ก่อนหน้านี้ครับที่ว่า เขาเริ่มจากที่ไม่มีอะไรเลยแล้วก็กลายเป็นว่า ได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างขึ้นมาก็คือเหมือนกับว่า เมื่อมีบางอย่างที่เขาพยายามทำเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานิดนึงเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นอย่างแท้จริงก็คือเลขหนึ่งนั่นเองครับ แต่ว่าเขาก็บอกอีกว่าทุกสิ่งที่เขาจินตนาการเอาไว้เนี่ย มันเป็นมากกว่าที่เขาจินตนาการไปเรียบร้อยแล้ว ก็คือเขาได้มาถึงจุดที่เขาจินตนาการเอาไว้แล้วนั่นเองครับ ต่อไปท่อนสุดท้าย pre-chorus ที่3ครับどうか純粋な始まりをどうか純粋な始まりをภาวนาให้แก่การเริ่มต้นที่แท้จริง衝動に変わる始まりを衝動に変わる始まりをการเริ่มต้นจะกลายเป็นแรงจูงใจ 生命力を三原色で鮮やかに生命力を三原色で鮮やかにทำให้พลังชีวิตมีสีสันด้วยแม่สีทั้งสามどうか純粋に輝きをどうか純粋に輝きをภาวนาให้แก่การเจิดจรัสอย่างแท้จริง衝動に変わる驚きを衝動に変わる驚きをความประหลาดใจจะเปลี่ยนเป็นแรงจูงใจ คำว่าโอโดโรกิ โอโดโรกิมาจากคำว่าโอโดโรกุที่แปลว่าตกใจครับ เหมือนกับเวลานักวิทยาศาสตร์เขาค้นพบอะไรเขาแรกเขาก็จะงงๆว่าเอ้ยมันคืออะไร แล้วพอเขาค้นหาคำตอบก็ มีอะไรให้ทำต่อ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจขึ้นมาอย่างนั้นครับ生命力を三原色で広げて生命力を三原色で広げてแม่สีทั้งสามจะทำให้พลังชีวิตขยายออกไป ในท่อน pre-chorus 3นี้เหมือนแบบเป็นการพูดถึงชีวิตของนักวิทยาศาสตร์เปียบเลย ที่จริงแล้วตัวเอกของเรื่อง Dr. Stone เนี่ยเขาก็มีความเป็นนักวิทยาศาสตร์อยู่มากๆเลยใช่ไหม แล้วท่อนนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความเป็นนักวิทยาศาสตร์มากๆเลยครับ เริ่มตั้งแต่ภาวนาให้แก่การเริ่มต้นอย่างแท้จริง เพราะว่าการเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือที่ผมก็เป็นอยู่เนี่ย มันจะรู้สึกว่า เอ้ย เราเริ่มจริงๆแล้วอย่างนะ เราทำอะไรลงไปแล้วหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเรามีจุดเริ่มต้นแล้วก็จะเริ่มแบบ เดี๋ยวก็ไปทางนู้นไปทางนี้ ค่อยๆลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ ก็จะรู้สึกว่า เราได้เดินมาไกลแล้วนะ ได้เดินมาสักพักแล้วนะ การเริ่มต้นก็จะกลายเป็นแรงจูงใจ โดนใจมากท่อนนี้ คือเหมือนกับเวลาคนที่เรียนต่อระดับบัณฑิตศึกษาขึ้นมา ก็จะต้องสอบ proposal อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ถ้ายังไม่ผ่านอย่างนั้นน่ะ ก็จะไม่รู้สึกว่ามีแรงจูงใจในการทำอะไรลงไปเลยครับ ก็คือถ้ามีการเริ่มต้นแล้ว มันก็จะกลายเป็นแรงจูงใจจริงๆนะ ทำให้พลังชีวิตมีสีสันด้วยแม่สีทั้งสาม ภาวนาให้แก่การเจิดจรัสอย่างแท้จริง เขาก็เป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทุกคนหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้เจิดจรัสบนเวที หรือว่าได้ทำประโยชน์ให้แก่องค์ความรู้ของโลกนี้ครับ ความประหลาดใจจะเปลี่ยนเป็นแรงจูงใจ โอ้ยนี้จริงมากเลย ถ้ารู้สึกว่าแบบ เอ้ย เจออะไรที่แบบ เอ๊ะ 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 แล้วก็ น่าจะ ท่านี้น่าจะลองทำดูอีกนิดนึงเนาะ จะได้แบบเจออะไรมากขึ้น อันนี้ก็จริงครับ ความประหลาดใจหรือว่าความไม่คาดฝันก็จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำงานต่อไป แม่สีทั้งสามจะทำให้พลังชีวิตขยายออกไป มาดูคอรัสที่3เป็นท่อนสุดท้ายแล้วครับ白紙の時代過去を混ぜて白紙の時代過去を混ぜてยุคสมัยที่ว่างเปล่าปะปนกับอดีต築き上げ気づかされ築き上げ気づかされสร้างมันขึ้นมาทำให้รู้สึกตัว黒くなって今で消して黒くなって今で消してทำให้กลายเป็นสีดำลบเลือนไปด้วยปัจจุบัน積み上げ次はどこへ積み上げ次はどこへเอามาวางซ้อนกันต่อไปไปที่ไหน僕らの明日に色があったら僕らの明日に色があったらถ้าพรุ่งนี้ของพวกเรามีสีสันแล้วก็目に見えるようにさ描いていく目に見えるようにさ描いていくผมจะวาดให้มองเห็นเลย ในท่อนคอรัส3นี้เหมือนเป็นการเฉลยนะครับว่าแม่สีทั้ง3นั้นคืออะไร เขาบอกว่ามียุคสมัยที่ว่างเปล่าปะปนกับอดีต ก็คือช่วงที่ก่อนที่ตัวเอกจะลืมตาตื่นจากการเป็นหินขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีพัฒนาการเท่าไหร่เลย สร้างมันขึ้นมาทำให้รู้สึกตัว ทำให้กลายเป็นสีดำโดยการลบเลือนด้วยปัจจุบัน ก็คือเราจะทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับไม่เกิดขึ้นมาเลย ก็คือกลายเป็นสีดำ โดยใช้ปัจจุบันนี่แหละในการสร้างสิ่งต่างๆครับ เอามาวางซ้อนกัน ต่อไปไปที่ไหน หลังจากที่เขาสร้างทีละอย่างทีละอย่างมาแล้วก็เอามารวมกันให้มันเป็นสิ่งที่ดีมากขึ้นเหมือนกับในตอนแรกๆตอนหลังๆของซีซั่นที่1ก็แบบปั่นไฟฟ้าใช้ได้ แล้วต่อไปไปที่ไหนก็คือต่อไปจะทำอะไรต่อ แล้วถ้าวันพรุ่งนี้ของพวกเรามีสีสันแล้วก็ผมจะวาดให้มองเห็นเอง ซึ่งถ้าพรุ่งนี้ของพวกเรามีสีสันผมจะวาดให้มองเห็นเองเนี่ย ผมว่ามันเป็นประโยคที่เฉลยเลยนะครับว่าแม่สีทั้ง3ของเพลงนี้คืออะไร ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็งงมาก เฮ้ยแม่สีมันคืออะไรวะ ตอนแรกตอนนี้ก็อ๋อแล้วครับ ก็คือมันก็คือวิทยาศาสตร์นั่นเองครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตัวเอกของเราในเรื่อง Dr. Stone เขาสามารถทำได้ แล้วเขาก็ใช้วิทยาศาสตร์นี่แหละในการแก้ไขปัญหา แล้วก็สร้างสิ่งต่างๆขึ้นมา ให้มันกลายเป็นปัจจุบันที่มีอะไรขึ้นมา แล้วก็ช่วยชีวิตผู้คนทั้งหลายในอนิเมะอย่างที่เราได้ชมกันครับ เพราะฉะนั้นฟันธง แม้สีทั้ง3แปลว่าวิทยาศาสตร์ครับ เอาล่ะ ในตอนนี้ก็หวังว่าจะได้เพลิดเพลินกับการวิเคราะห์เพลงไปพร้อมๆกัน คือปกติเนี่ยที่ทำวิเคราะห์เพลงเนี่ยทำสดนะ เพราะว่าคิดไม่ออกจริงๆ แต่พอพูดแล้วอ่ะมันจะได้คิดได้มากขึ้น ไม่รู้ทำไม จริงๆ ทุกครั้งที่ทำสดก็อาจจะมีติดๆขัดๆพูดช้านิดนึง เพราะว่าคิดอยู่ขอเวลา เอาล่ะ หวังว่าทุกคนจะได้เพลิดเพลินกับการตีความการแปลเพลง ชื่อเพลงว่า Sangenshoku หรือภาษาอังกฤษว่า Primary Colors ของวง PELICAN FANCLUB ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้เพลิดเพลินกับตอนนี้ได้ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาต่อแปลเพลงกันอีกนิดนึงแล้วกัน สัปดาห์นี้เพลงออกมาเยอะมากเลยอะแปลไม่ทันแล้ว เพราะว่าอนิเมะซีซั่นใหม่ออกมา เพลงก็เปลี่ยน OP พร้อมใจกันเปลี่ยน OP หมดเลยก็ ออกมาซะ แปลจนเหนื่อยมากแล้ว แต่ก็ยังมีอีกหลายเพลงที่ยังอยากทำครับ ถ้ายังไงก็ติดตามต่อกันได้นะครับ แล้วถ้าคุณติดตามรายการ Hi Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 2,201 คำและสำนวนครับ ตามไปดูเนื้อเพลงได้ตามลิงก์ในคำอธิบายนะครับ และก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนมาตะไอมาโช สวัสดีครับ